มาถึงคำถามถัดไปนะคะคำถามสุดท้ายของวันนี้ค่ะ
ครับมาจาก Facebook นั่นเองนะครับ บอกว่าหนูอายุ 24 ปีคบกับแฟนมาได้ 11 ปีแล้ว แต่ทางครอบครัวเนี่ยไม่ชอบเขาเลย
อืม
เพราะว่าบ้านเขากับบ้านหนูเนี่ยฐานะแตกต่างกันค่ะ
ค่ะ
ละครเลยนะ
ค่ะ
แม่ให้เหตุผลว่าเขาเข้ากับทางบ้านหนูไม่ได้
อืม
หนูเครียดมากค่ะทำไมผู้ใหญ่ถึงมองเรื่องเงินเงินทองทองด้วยคะทั้งที่เรารักกันจริงๆ ตอนนี้คิดว่าจะหนีไปอยู่ด้วยกันแล้วค่ะ
ความรักที่จะทำให้ ประสบความสำเร็จยั่งยืนนานได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่รักอย่างเดียว
ค่ะ
นะคะมันมีคำว่าเหมาะสมลงตัวทุกอย่างเนี่ยมันต้องประกอบด้วยกันนะคะเ
อืม
อืม
พราะว่าจริงๆแล้วเราอยู่ในสังคมเนี่ยมันต้องมีบริบทของคนรอบข้างด้วย
ค่ะ
ทีนี้จะมาแบบละครแบบดอกฟ้ากับหมาวัดจริงๆเลยเนี่ย
อืม
ถ้าในชีวิตจริงๆถ้ามันห่างกันอย่างนั้นจริงๆ
ค่ะ
โอกาสที่จะอยู่กันได้เนี่ยมันลำบากเพราะว่าช่วง
ยากมาก
อืม
แรกมันอาจจะดีแต่ต่อไปเนี่ย
ค่ะ
ทั้งความกดดันจากสังคม
ค่ะ
และทั้งความเป็นอยู่ปกติของ
ค่ะ
<laughs> อย่างเงี้ยมันก็จะอยู่กันลำบากเพราะฉะนั้นมันต้องพยายาม ทำให้มันใกล้เคียงกันให้มากที่สุดในช่วงเวลา
ค่ะ
อืม
ที่เรียกว่ายังไม่ได้แต่งงานต้องพิสูจน์อ่ะคือมัน
อืม ค่ะ
อ่า
เป็นหน้าที่ที่ผู้ชายต้องพิสูจน์อยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
นะคะประโยคที่ถามว่าหนีตามกันดีไหมเนี่ย
ค่ะ
ดีไหมคุณหมอ
อันนี้ตอบได้เลยว่าไม่ดี
ไม่ควรเลยนะคะ
ใช่แต่เข้าใจน้องนะคะว่าในช่วงที่มีความรักตอนนั้นบางทีมันก็ไม่เข้าใจในหลายๆอย่าง
มันเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ที่สุดนะ
เพราะฉะนั้นเลยว่า ไม่ได้ว่าเราจะต้องเลิกกัน
ค่ะ
นะคะคือไม่ได้ว่าเราจะต้องเลิกกันแต่ตอนนี้อะไรคือหน้าที่ของแต่ละคนต้องทำขึ้นมาให้ได้ก่อน
อืม อืม
อืม
นะคะเหมือนกับผู้ชายที่เรียกว่าวางแผนอนาคตก็คือฉันต้อง พอที่จะดูแลครอบครัวประคองไป่ได้ก่อนฉันถึง
ใช
ค่ะ
แต่งงานอันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่ผู้ชายจำเป็นที่จะต้องมีสิ่งนี้อยู่
อืม
อืม
ค่ะ
ถูกไหมคะถ้าเกิดว่าเรายังเรียนไม่จบมันก็เป็นหน้าที่ที่เราทุกคนจะต้องเรียนจบก่อนอันนี้เป็นหน้าที่พื้นฐานที่ต้องทำก่อน
ค่ะ
อืม
แต่ยังไม่ต้องเลิกกันแล้วต่างคนต่างพิสูจน์ตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะคะหลายครอบครัวค่ะที่บ่นๆอย่างเงี้ยสุดท้ายถ้าพิสูจน์ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ลงเอยก็ไม่มีปัญหาใจเย็นอีกนิดนึงค่ะ
ใช่ ครับ
ใช่ค่ะ
เนาะ
ช่วยกันดึงกันและกันขึ้นมาให้อยู่ในระดับที่มาตรฐานที่
ค่ะ
ใกล้เคียงกันใช
คุณพ่อคุณแม่ยอมรับได้
่
ค่ะ
นะครับแล้วมันเป็นไปได้
ค่ะเอาใจช่วยค่ะ
คือ
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร